ที่บิ๊กป้อมค่ะวันนี้โพสต์ว่ามุ่งมั่นที่จะก้าวหน้าก้าวข้ามความขัดแย้งค่ะหลังจากที่เมื่อวานเป็นไงคะพี่อัดก็นิดนึงเนาะโมโหนักข่าวนิดนึงค่ะ
ค่ะ อาค่ะ อืม นิดหนึ่ง ๆเออสีหน้าสีตาเนี่ยไปหมดเลยอะโอ้
ค่ะ ก็ ใช่ค่ะก็จะมีความยืนยันนะคะว่าจะก้าวข้ามความขัดแย้งค่ะ
ค่ะ อืม
ไม่มีหนทางอื่นแล้วค่ะนอกจากจะมุ่งมั่นเดินหน้าตามระบอบประชาธิปไตยแล้วก็เคารพการตัดสินใจของประชาชนค่ะ
ค่ะ ค่ะ มาดูที่ความเคลื่อนไหวนะคะ ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะ รองนายกรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ วันนี้ค่ะได้มีการโพสต์ Facebook บทที่สองค่ะ ก้าวสู่วิถีประชาธิปไตยนะคะ โดยมีเนื้อหาสรุปว่า บิ๊กป้อมเนี่ยเติบโตจากชั้นผู้น้อยจนมาเป็นผู้บัญชาการทหารบกค่ะ เป็นนะคะหนึ่งในศูนย์กลางอำนาจรัฐ คบหาสมาคมกับคนในทุกวงการตามโอกาสที่อำนวยให้มากมายค่ะ ทำให้เข้าใจถึงโครงสร้างอำนาจของประเทศเนี่ยเป็นอย่างดีเลย ซึ่งการต่อสู้นะคะของสองฝ่ายสองแนวคิดก็เป็นไปอย่างเข้มข้นค่ะ ฝ่ายหนึ่งเนี่ยมองเห็นความแหลกเหลวของพฤติกรรมนักการเมือง แต่ก็ไม่มีความรู้ ไม่มีความสามารถของประชาชนที่จะเลือกคนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาบริหารจัดการประเทศได้ แต่นะคะเห็นนักการเมืองธุรกิจการเมืองการลงทุนทางการเมืองเพื่อค้ากำไร แสวงหาผลประโยชน์นักการเมืองที่มาจากผู้มีบารมีบารมีในท้องถิ่นค่ะ เข้ามาขยายแหล่งผลประโยชน์อำนาจนะคะจากส่วนกลางค่ะ ขณะที่ผู้ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานทั้งที่เป็นข้าราชการก็ดีค่ะ ภาคเอกชน ภาคธุรกิจนักลงทุนที่ทำงานขับเคลื่อนประเทศนะคะ ส่วนใหญ่เลยก็ต้องทนกับความรู้สึกของตนเองที่มีต่อนักการเมืองในคุณสมบัติข้างต้นที่พูดไปตะกี้ค่ะ ไม่ไหวค่ะการสนับสนุนนะคะให้มีการก่อร่างโครงสร้างอำนาจนิยมเกิดขึ้นจากความเหลือทนต่อพฤติกรรมดังกล่าวของนักการเมืองค่ะ
ค่ะบิ๊กป้อมก็บอกนะคะว่ารับรู้ถึงกระแสสนับสนุนการปฏิวัติรัฐประหารที่ไม่เคยจะหมดไปจากโครงสร้างอำนาจประเทศค่ะแล้วก็มองความเป็นไปอย่างเข้าใจเมื่อชะตาชีวิตเอื้อให้มีโอกาสเข้ามาทำงานในฐานะนักการเมืองและได้ทำงานร่วมกับผู้ที่มาจากการเลือกตั้งทั้งรัฐมนตรีและก็สสจนมาถึงได้ร่วมก่อตั้งพรรคแล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคขณะเดียวกันด้วยโครงสร้างการบริหารจัดการประเทศไม่เอื้อให้ประชาชนพึ่งพาตัวเองได้และการบริหารจัดการของระบบราชการก็ยังบกพร่องและเป็นปัญหาอยู่มากค่ะหลังเรียนรู้จากการลงพื้นที่นะคะทั้งด้วยจากภารกิจราชการแล้วก็ลงไปร่วมหาเสียงทำให้กลับมาเข้าใจอย่างลึกซึ้งค่ะว่าทำไมพรรคที่สนับสนุนอำนาจนิยมจึงพ่ายแพ้ต่อพรรคที่เดินในแนวทางประชาธิปไตยเสรีนิยมทุกครั้งค่ะบิ๊กป้อมยังกล่าวนะคะว่ามองไม่เห็นหนทางอื่นแล้วค่ะนอกจากปักความเชื่อมั่นในระบบประชาธิปไตยความคิดนี้เองเป็นที่มาของความมุ่งมั่นก้าวข้ามความขัดแย้งและปิดท้ายด้วยการอ้อนค่ะว่าขอให้ทุกคนเชื่อในประสบการณ์และข้อความปรารถนาดีต่อประเทศหลังจากนี้จะมาเล่าให้ฟังต่อค่ะพี่อัดว่าจะทำอะไรต่อไป
ก้าวข้าม